ช่องฉลาดวันละนิด by เพชรจ้าครับวันนี้เราจะมา cast เกมกันนะครับเป็นเกม Roblox นะครับกล้องผลิตเองนะครับ ไปกันเลย คันนี้เป็น ที ยี่สิบหกจากโซเวียตนะครับคันนี้ แต่ผมพูดดังไม่ได้ด้วยวันนี้คนอยู่กันเต็มหน้าเลยครับคอมผมอยู่หน้าบ้านนะ คือเกมนี้เป้ามันจะคลาดเป้าเล็งครับไอ้จุดขาวๆเนี่ยครับตรง ตรงเนี้ยครับเนี่ยครับตรงเนี้ยมันจะคลาดเคลื่อนเวลาผมหมุนแบบเนี้ยมันจะของค่อยๆตามมา แต่ว่าเป้าก็เป้าใหญ่อะเป้าเล็กเนี้ยมันจะยังมันจะยังมีที่ว่าง อุ้ยทางนั้นอยู่กันเต็มเลย อันนี้เป็นแมทอันนี้เป็นโหมด deathmatch นะครับโอ้ตายหาเลย อู้กระจุยเลย อันนี้เป็นทีม deathmatch นะครับ เราใช้ชินุใช้เจ็ด ใช้เจ็ดเก้าชินุอะชินุครับไป
ตกลงไม่มี มันมีมันจะเช้าได้แบบนี้
ไม่พูดที่ตรงนู้นเวียนโอ้โหกับเก้าพูดที่เวียนโอ้นะ พูดที่มันกว้าง
อะไรบ้านในบ้าน แต่ว่ามันมาถึงเทศบาลเนี่ย บ้านแต่ว่านี่เทศบาล
เนี่ยเป้ามันชอบเคลื่อนนะครับ
แต่บ้านในทางส่วนนั้นเทศบาลบ้าน มามามา
ถอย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 
เดี๋ยวกินน้ำกินได้แล้วนะเอาน้ำ
อืม
มันกับใจลูกชายมัน อาปากหักลูก ไม่รู้เลยวะ มาเออ ลงไปด้วยเลย
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย ผมบอกว่ามีกระสุนวิ่งมาทางนี้ เฮ้ยเพราะว่าทางนี้มันมีเยอะมาก เบียดกันเบียดกัน อืม แล้วถังขอเออเชี่ยแพ้ เอ้าผมแพ้เฉยเลยอ่ะ
เนี่ยเลี้ยงได้มาเลยอ่ะที่
เอ้าผมแพ้เฉยเลย
โอ้ยยัง ไอ้จ่ายช่วงมุ้ยไม่มีตังค์เลย
ชาไปเรื่อย
แต่ไม่โตอยู่
เดี๋ยวซื้อรถถังอ่ะ
แม่ดู
ราดน้ำคนละครึ่งก็หลุดไม่ได้อ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวว่าแต่วันนี้กันได้เรียนแล้ว
ร้านยัง
โอ้ย วัน ไอ้กูแบบเออ เพื่ออะไรเนี่ยเติมแล้วไปยกเขามานะมาในบ้าน
ยาวนะได้นะ ยาวที่ว่าน้ำนี้นะ
เออ
แบบนี้เราได้ไหมจริง คนละครึ่งเนี่ยเลยน้ำนี้
ดีเหมือนกันเลย
คราวนี้เป็นแมปยืดจุดนะครับ
แต่ไม่ใช่แบบนี้มันเป็นอยู่
หกสิบถึงลงมาสามสิบ
ไปอยู่เสีย
หนึ่งอสามสิบกันเลยประยุทธ์ออกสามสาม
ลบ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 อืม
เรา
น้องข้ามีแต่
รถถังญี่ปุ่นมันกระโหลกมากนะเว้ย
มีแต่เดียวไม่มีคนละ
มันกระโหลกว่ารถถังรถถังโซเวียตมากเลยนะ
เนี่ยดำมันเนี่ยลายต้องอยู่ ถ้าสั่งลูกมา
ฮบปุ้ง เฮ้ยดูเหมือนว่าจุดอยู่หน้าเราเลยครับทุกคน ดูดิ
เ
เออ
เอาตาเขาก็
เออที่กับป้าแล้ว
ตักเดิน ไม่ไหวที่แย่เลย
ไปไปไป
อ่าก็เรียกเลย
ตอนนี้ครับเรามีรถถังหลักคอยรถถังหนักคอยช่วยสนับสนุนนะครับ เราจะลอบยิงครับ
เออดีที่ โอ้ไม่ไปกระดาษ
เอามา
ปุ๊บ
เออ
อืมเข้าหัวเข้าหัวหลบครับ เข้าหัวมันแล้วลงหลบ
ดีออกมายังนะ อ๋อเออเออเออหนูทำทำไปแล้ว เออบ้านไม่ช้าไม่ได้
ไม่จะได้
นั่นเข้าเข้าเข้า
นี่นอนอยู่ดิดูดนมจวบจวบอยู่
ไม่ว่าที่คนมัน
เอ
สามคนใช่ไหมนี่มา
อเขียนเลเวล
นี่มาสามคนใช่ไหม
เออ
เออเออโอเค เออเออจ้ะจ้ะขับรถดีๆอ่ะ
เออมันจะมาอยู่เนาะ
โอ้ไม่มึงหยุดทำไมไอ้โจ ไอ้โจหยุดทำไมไอ้โจ ไอ้โจเอ้ย
ไอ้เนาะ
ทีที่ไหนวะ
ไอ้โจเอ้ยไอ้โจ
เราไปบ้านไง
ไม่ไม่ได้พยาบาลมันเอาพวกมาใช้กับนี้มัน
อะไรวะต้องมาหยุดเลย
ไปบ้านไหนได้ไปบ้าน
ไปสอบพยาบาล
ไม่ได้ว่าต้องแต่งจุดเก้าประจำเลย
เออไม่ได้จุดข้าวเลยอ่ะ
อ่าอ่า
ซึ่งมันจูลง
โถ
พยาบาล
ได้อ่ะ
เอ้ยไอ้โจ
มันก็คือ
ไม่ถ้าพูดถึงได้จะพยาบาลสองปีถึงปีปีอะไรพยาบาลในโรงพยาบาล
อย่า
มันเด้อ
เฮ้ยปืนนี้
เออซึ่งมันน่ะดีใจมันมีมาใต้ม้วกับเรา
โถเอ้ยศัตรูนำไปเจ็ดคะแนนเลย
ก็บอกพยาบาลเป็นชั้นเราที่ปี
โอ้หลายคะแนนแล้วนำไปสิบคะแนน
มันอยู่โรงพยาบาลเนาะ
ไปเรียนเราเลยนะ
เลย
ก็เรียนมั้งก็
ซึ่งก็บรรจุไม่
ไม่ได้ต้องไปสอบ
มันอยู่โรงพยาบาลไม่ดูแล
โรงพยาบาล
ไม่ได้โอนนี่ที่ร่างไป
ไปสอบอ่า
มาได้มันหายเลย
เห็นว่ามันไอ้มันยาได้โรงพยาบาลกรุงเทพ
เอาเวลาไป
เออเห็นว่ามีเขาจะแบบเขามีแบบว่าเขารู้จักซึ่งได้พามันไปสมัครโรงพยาบาลกรุงเทพ
คนใจลูกกายตายมันเสียมัน
โอ้แต่ว่ามันไม่ได้ทำที่อยู่นี่
มันนั่นทำดูแลคนไข้แต่ตอนนี้มันเพิ่งจบว่าซึ่งมีว่าเมียไม่ได้ไป
ผมว่าวันนี้น่าจะแพ้อีกแหละ
แต่ซึ่งตอน
เมียหนังรถตู้พี่รุ่น
ซึ่งตอนนี้แม่ตอนนี้เรา
หนังตำรวจอยู่
เพราะว่าเพื่อนเพราะรถถังมันเสือกหยุดดื้อๆเมื่อกี้พวกคนเห็นไหม
ได้เออ
มันจำปานีถึงมันทำโรงพยาบาลได้นี่
ตอนนี้เห็นว่าเขาชวนมันไปทำโรงพยาบาลกรุงเทพ
เดือดดี
นะฮะ
แต่ว่ามันไม่เมื่อตรงนี้
ซึ่งมาจะไม่งั้นก็โรงพยาบาลตาดีอะไรตรงข้ามคอนโดไอ้ตัวเนี้ย
ว่าตายไหม
เขาก็ไม่ย้ายหรอก
โรงพยาบาลตา
อีกแล้วอะไรต้องยิงแต่ผมผมผมเนี่ย
หม้อได้ หม้อได้จวนเดี๋ยวช่วยช่วยตรงข้าม
แล้วผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ